แล้วเป็นยังไงบ้างคะแม่กับน้อง
happy เนาะ
Happy มากๆเลย
เสียดายที่ว่าร้องด้วยกันเพลงเดียวอะ
อ๋อ
น่าจะร้องสักห้าเพลงหรือว่าให้เราไปเต้นให้ ALLY อย่างเงี้ย
จริงค่ะ
เนาะแม่เนาะ
เออ มันยังได้อยู่นะ
หรือเพิ่มได้ไหม เออ
ยังได้อยู่นะ
เออ
แม่นะแม่เรียกร้องขนาดนี้แล้วจริงๆนะจะต้องมีเซอร์ไพรส์เพิ่มป่ะ
นะ นะโอ้จะหอบแฮกๆไปถึงเพลงตัวเองร้องไม่ได้
ต้องมีแล้วค่ะ
เออเสียงน้องเมื่อกี้แม่บอกใสมาก
ใส่มากแล้วก็ให้ความรู้สึกมากๆเพราะเพลงนี้เวลาที่คนฟังเพลงเนี้ยที่เราจะร้องด้วยกันเนี่ยชอบบอกว่าฟังแล้วน้ำตาซึม
อ่า
อืม
เหมือนกับว่าชีวิตนะไม่มีใครเลย
อ่า
เนาะแต่ว่านี่เขาร้องแบบสไตล์วิยดาเลยคือร้องแล้วยิ้มอ่ะแบบว่าเออไม่มีเดี๋ยวก็มา
อ่า อ่าแบบคิดบวกติ้งพัดติ้งพัดเออ
เออ อะไรแบบนี้
Think plus คิดบวก
เออ
ใช่ค่ะ positive positive ใช่ค่ะก็สนุกมากๆเลยค่ะรู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้วก็คือหนูดีใจมากๆค่ะแล้วก็พอได้ร่วมงานกับพี่ตัวก็รู้สึกว่าแบบอยากร่วมงานด้วย
แอลลี่ล่ะ คะ
อ่า
เรื่อยๆจ้างเราได้ค่ะ
เออ
ออกงานแพ็คคู่ได้
จ้างคู่กัน
เพราะสัตว์แยกคู่ไหมแม่ เนาะกระแส
ได้เลยค่ะ
อ้าว
ดีก็
คุมไงครอบคลุมเขาเรียกว่าครอบจักรวาล
เออ เออ
คุมทุกรุ่น
จริง
นี่
นะ
ค่ะ
อันนี้เป็น
เออ
คือหัวแถวกับปลายแถวเลย
ต้นกับท้ายเลย
เออไม่คือจะบอกว่าจะบอกว่าการที่มาทำงานด้วยกันเนี่ยวันนี้มาซ้อมกันเป็นครั้งแรกวันนั้นเราเจอกันรอบกาล่าฟ้าจรดทราย
ใช่ค่ะ
เราก็ถามกันว่าเออแอลลี่รู้หรือยังว่าจะร้องเพลงอะไรกับป้าตุ๊กแอลลี่บอกว่ายังไม่ทราบเลยค่ะเพราะว่าเขาต้องต้องทางทางทีมงานต้องมอบหมายมา
ใช่
เออ
ครีเอทีฟต้องบอกมาว่าร้องเพลงอะไรแต่วันนี้มาเจอกันจริงๆมาซ้อมกันจริงๆต้องบอกเลยว่าไอ้ที่สนุกเนี่ยไม่ใช่เราสองคนซ้อมเพลงนะคะสนุกตอบคำถามพี่ๆนี่แหละค่ะเพราะว่าเพราะว่าเป็นอ่ะเป็นทีมที่ถามอะไรแบบนะทำให้เราสองคนอ่ะแบบขำกิ๊กอ่ะ
อ่
ใช่ค่ะ
เ
า
ดี
ออ
ขำอะไรนะคะแม่
ขำขำกิ้ง ขำกันกิ๊กกับหัวเราะกันกิ๊กคือแบบมันสนุกมากเวลาที่เราให้สัมภาษณ์ด้วยกันหรือว่าเราคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
เออมันแบบว่ามันสดชื่นมากอ่ะที่ทำงานกับรุ่นเนี้ย
เออ เหมือนได้ย้อนวัยไหมคะย้อนวันวาน
อุ้ยมันเหมือนกับว่าเราเด็กหายไปสักสี่สิบปีนะ
เออ
อืมแต่ว่าอากาศเบื้องบนเป็นไงบ้างจ๊ะ
ใช่ค่ะ
แอลลี่อะได้ได้ความรู้อะไรจากแม่บ้างไหมคะพอตอนคุยกันก่อนร้อง
ค่ะ อืม จริงๆก็ตอนแรกอะหนูหนูซ้อมมาก็รู้สึกว่าเอ้ยจะร้องใน mood ไหนดีเพราะว่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าแบบจะร้องเราจะร้องถูก
เออ
mood ไหมหรือเราจะตีความเพลงถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอได้มาเจอพี่ตุ๊กก็รู้สึกว่าเออแบบพอพอได้ ร้องด้วยกันแล้วมันรู้สึกว่าก็เข้ากันได้ดีใช่กลมกล่อมกลมกล่อมค่ะ
happy happy ค่ะวันนี้ happy มาก
happy ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดเลยวันคอนเสิร์ตนี่ต้องแบบ
เนาะ
เลิศ
มากกว่านี้ร้อยเท่าจริงๆเพราะว่าการขึ้นเวทีมันจะต้องใส่กันนะคะ
มากกว่านี้ ใช่ค่ะว้าว
เออ energy มันจะเยอะกว่านี้อีก
ใช
ใช่ค่ะ
่
เออ อันนี้คือเรียกว่าหาชมยากด้วยเพราะการแบบรวมแบบต่างค่ายเขาเรียกว่าต่างวัยมาเจอกัน
หาชมยากสิจะอยู่อีกสักกี่ปีละคนนี้ ต้องรีบมาชมกันนะคะ
อุ้ย แม่จะไปไหนคะ
อุ๊ยเตรียมเดินทางแล้วไหมคะ
อยู่ก่อน เออ
แม้แต่นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเนาะเพราะว่าหลังจากนี้ก็จะมีอีกหลายๆ
ใช่
อืม
ช่วงใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าเพราะว่ากลุ่มอื่นก็จะเป็น band กันหมดทั้งหมดเลย
อ่า
ใช่ตื่นเต้นมาก
เป็นวงเป็นอะไรซึ่งแบบ แต่ละช่วงน่าจะแบบสนุกมากๆอ่ะ
มันน่ามันมากๆค่ะเพราะว่าแบบช่วงเราหนูก็รู้สึกว่าคุ้มมากๆแล้วแล้ว
อ่า
อืม
แบบอันนี้คือมี สิบสอง ชั่วโมงอะค่ะ
ฮะ
คอนเสิร์ตซึ่งแบบซื้อบัตรรอบเดียวได้ดูแบบ สิบสอง ชั่วโมงเต็มเลยอะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกว่ามันจะทำให้ทุกคนได้รับแบบอารมณ์ดีๆ แล้วก็ mood ดีๆกลับไปจากวันนั้นอะไรเงี้ยค่ะอยากให้ไปดูกัน
แพมเพิร์สจะขายดีงานนี้แหละค่ะ
หน้างานนะแม่เนาะ
เผื่อใครแบบไม่อยากแบบไม่อยากแบบผละ
เออ
ไม่อยากพลาด
ไม่อยากผละว่าเฮ้ยคนเพลงนี้ก็ชอบเพลงนี้ก็ชอบใส่ไว้เลยนะคะ ใส่ไว้เลย
ได้นั่งยาวๆไปเออ
เออ
ALLY ค่ะอยากจะเอ่อเชิญชวนใน gen เราแล้วกันว่าแบบจริงๆเพลงในรุ่นของวัยของ
ได้เลยค่ะ อืม
เพลงเก่าอย่างอมตะของแม่อย่างนี้ก็ยังสามารถฟังได้ทุกผู้ทุกวัย
ใช่ค่ะซึ่งหนูรู้สึกว่าแบบในรุ่นของหนูก็ชอบเพลงจากทุกๆแบบ
อืม
ช่วงอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่าเพราะเพลงมันไม่มีเอจอะค่ะเพลงมันคือแบบมันเพราะตลอดไปมันอยู่ตลอดไปอะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนแฟนเพลงเนี่ยก็อยากให้มาดูกันนะคะกับงาน
เออ
TheGuitar นะคะครบรอบ ห้าสิบ ปีแล้วก็สามารถซื้อบัตรกันได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะคะแล้วก็รีบไปกดบัตรกันเพราะว่าถ้ามันหมดแล้ว มันมีแค่รอบเดียวคือวันที่ สิบ นี้นะคะ สิบ สิงหาก็ใช่ค่ะอยากให้รีบมากันเพราะว่าพวกเราก็รอเจอทุกคนเหมือนกันนะคะ
นะเราก็เตรียมพร้อมกันมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ
นะคะโอเคนะขอบคุณนะคะ
พอไหมคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
จ้าจ้า